รถ เอช ยู วี สุด premium แถมออปชั่นจัดเต็มและยังประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสี่ กิโลลิตร กับ MG VS HEV หนึ่งจุด ห้า เอ็กซ์ รุ่นท็อป คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์น้อยมาก แถมราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สี่แสน ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ ดำตัดเบจ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยแบบ multifunction เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลค่ะ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android และ Apple CarPlay มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบนำทางค่ะ แอร์เป็นดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวา มี Wireless Charger เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ สาม โหมด Eco Sport Comfort ค่ะ ในรุ่น Top Option จะมีหลังคาสลูปแบบ panoramic เต็มบานค่ะ โปรวันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้แล้วค่ะ ท่านไหนสนใจเข้ามาติดต่อนานาได้เลยนะคะ